โดนแล้วครับ โอ้โหกำลังมือ ดูดตุ๊บเลยครับผม
หลายตัวเลย
โอ้ยเพิ่งจะได้ครับเพิ่งจะออกมาจ้ะ นี่ งามเลยครับผม กบยางซวบกุ๊บนะครับ สามเซนน้ำหนักเจ็ดกรัมนะครับสีแดงตัวนี้ ดูเรื่องครับผม นี่ งามเลยครับเออ กับนี่ครับชุดใหม่ได้มาเมื่อคืนครับผมคันไอคอสนาโน นี่ สิบยี่สิบครับผม กับรอกที่เขากำลังฮิตฮิตกันเลยครับผม ซีซั่นนะครับผม เอ็กซ์ สอง โอเคครับ